สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับทางช่องสาวหนองคาย Channel ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวัน ศุกร์เด้อค่ะ วันที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กะเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเด้อค่ะ หรือ สี่สิบ นาทีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์อีกมื้อหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนค่ะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อหวยออกแล้วเด้อค่ะ มื้ออื่นวันที่ สิบหก ก็เป็นมื้อหวยออกค่ะ มื้อนี้ก็มา สายด่วนหรือว่าโค้งสุดท้ายค่ะ ของแอดบิวเด้อค่ะ ของแอดบิวตัวฟันตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะ สายด่วนเพิ่นค่ะ กะมาให้ได้ไปซื้อกันก่อนเด้อค่ะ เพื่ออั้นเด้อค่ะ ค่ะกะมา มาพบแนวทางของเพิ่นเลยเด้อค่ะ โอ้ย กล้องมัวค่ะ กล้องมัว เช็ดกล้องก่อนเด้อค่ะ สายด่วนสามตัวบนค่ะ เก้าห้าแปด ค่ะ เก้าห้าแปด ศูนย์ห้าแปด ค่ะ ศูนย์ห้าแปด หนึ่งห้าแปด ค่ะ หนึ่งหกแปด สองหกแปด ค่ะ ฟันสอง เก้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ด ค่ะ ตัวกันกะเก้าสองศูนย์ค่ะ ห้าสองศูนย์ สามตัว อันนี้ก็คือสองตัวบนเด้อค่ะ บัดนี้ สองเจ็ดค่ะ สองเจ็ด กันสองศูนย์ เน้นบนเด้อค่ะ เน้นบน สองตัวล่างค่ะกะกัน กันลงล่างเลยค่ะ ก็สิเป็นสองเจ็ดกับสี่เก้า ก็สิเน้นสี่เก้าเด้อค่ะ ล่างสี่เก้าห้าเก้าเน้นล่างเลยเด้อค่ะ ไอ้สิบบนค่ะก็สิมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ค่ะ หน่วยบนก็สิมีหนึ่ง มีแปด มีเก้า มีศูนย์ ไอ้คันว่า เอฟ ซี หรือทุก ไอ้พ่อแม่พี่น้องชอบตัวไหนก็จับเอาเองก็ได้เด้อค่ะ จับเอาเองก็ได้เด้อค่ะ ก็สิเป็น หนึ่งหนึ่งเหรอ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ค่ะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่เด้อค่ะ อันนี้ก็คือสายด่วนของแอดบิวค่ะ สายด่วนแอดบิวนะคะ สายด่วนของแอดบิวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เอาไปเบิ่งกันเด้อค่ะ สายด่วนของแอดบิวค่ะ นี่ก็คือสายด่วนของเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่ว่าอยากร่วมบุญค่ะก็ที่วัดป่าศรัทธาธรรมบ่ค่ะ แอดจำบ่ผิดเด้อค่ะ อยู่อำเภอเพ็ญค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดสิถิ้มเบอร์โทร ถิ้มไอ้เลขที่บัญชีเพิ่นไว้ให้เด้อค่ะ เพิ่นต้องการสิเทพื้นเทปูนคอนกรีตเด้อค่ะ ค่ะ ทั่วบริเวณวัดทั่วไอ้รอบเมรุเด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นสร้างเมรุแล้วบัดทีนี้ก็สิเหลือแต่เทปูนเด้อค่ะ เพิ่นก็เลย อยากให้ มีผู้ใดที่ว่าร่วมอยากทำบุญอยากทำอันนี้ก็บอกแอดมาได้เลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแอดสิถิ้มไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะ หรือว่าแอดสิเอาแอดเดี๋ยวแอดสิเอาลงให้ก่อน ก่อนอันนี้เด้อค่ะ เลื่อนข้างหน้าเบิ่งเลยเด้อค่ะ อันนี้คือแนวทางของแอดบิวค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าหนึ่งแปดเด้อค่ะหนึ่งแปดค่ะ หรือว่าเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างหนึ่งแปดแปดหนึ่งแต่ว่าแอดบ่ได้เอาลงเด้อค่ะ แอดเอาลงแต่หนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์แปดเอแปดศูนย์หนึ่งแปดแปดสองเอ้ยสองแปดเด้อค่ะ งวดที่แล้วค่ะ นี่เด้อค่ะ งวดนี้ก็ของเพิ่นค่ะสองเจ็ดสองศูนย์เด้อค่ะสองเจ็ดสี่เก้าห้าเก้าค่ะ นี่เด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็จับเอาเลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือแนวทางของแอดบิวค่ะ สายด่วนโค้งสุดท้ายค่ะ สายด่วนโค้งสุดท้ายของแอดบิวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเลยค่ะ สายด่วนโค้งสุดท้าย โอ้ นี่คือสายด่วนโค้งสุดท้ายของแอดบิวค่ะ ไปซื้อไว้ก่อนเลยเด้อค่ะ เพื่อมันเข้าค่ะ เพื่อมันเข้าเด้อผู้ใดมักสามตัวไอ้ผู้ใดมักตัดเลนสามตัวก็คือตัดเลนสามตัวก็ได้เลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ก็คือแนวทางของเพิ่นค่ะคันผู้ใดมักสามตัวตัดเลนสามตัวได้เลยเด้อค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะ ค่ะ คือแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องสามให้ช่องสาวหนองคายชาแนลด้วยนะคะ จากชื่อช่องสามสาวชาแนลเปลี่ยนมาเป็นสาวหนองคายชาแนลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสามสาวชาแนลเปลี่ยนมาเป็นสาวหนองคายชาแนลแล้วเด้อค่ะ ค่ะนี่คือแนวทางของเพิ่นค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายค่ะ ขอ เอฟ ซี ค่ะ ได้ดูได้ฟังได้แคปหน้าจอกันเลยนะคะ เลขสามตัวบน เก้าห้าแปด ค่ะ เก้าห้าแปด ศูนย์ห้าแปด ค่ะ หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกแปด สองหกแปด ฟันสองเอ้ยเก้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ด ค่ะ ตัวกันค่ะ เก้าสองศูนย์ ห้าสองศูนย์ สองตัวบน สองเจ็ด กัน สองศูนย์ เน้นบนนะคะ สองตัวล่าง สองเจ็ดสี่เก้า ล่าง สี่เก้าห้าเก้า เน้นล่างนะคะ สิบบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ หน่วยบน หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เด้อค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็จับเล่นเองกันเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ผู้ใดที่ว่าสนใจยาเด้อค่ะ แคแม็กแคลเซียมเสริมสร้างกระดูกและฟันไอ้ปวดเมื่อยคอไอ้ปวดคอตามตามคอตามกระดูกกระเดี่ยว ปวดหลังปวดไอ้ตามตัวกะแคลแม็กแคลเซียมเด้อค่ะ กาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็สครับสบู่ผิวขาวค่ะ ผู้ใดที่ว่าผิวดำอยากผิวขาวก็สครับสบู่เด้อค่ะ ผิวขาวซื้อหนึ่งแถมสองค่ะ ซื้อหนึ่งแถมสองค่ะ หรือว่าผู้ใดสนใจกาแฟอีกชุดหนึ่งอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวแอร์สิเอาลงคลิปไว้ให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ใครที่ปวดข้อปวดเข่าอย่าลืมนะคะ แคลเซียมเสริมสร้างกระดูกและฟันค่ะ ปวดคอปวดเข่าปวดเมื่อย ปวดตามตอกตามตัวค่ะ ปวดกระดูกค่ะย่างกะสิบ่ไหวแล้วก็คือแนะนำเลยเด้อค่ะ ยาแคลแมกแคลเซียมแนะนำเอ่อรับรองว่าทุกอย่างที่แอดนำมาเสนอ หรือว่าตัวยาที่แอดนำมาเสนอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านนี่ก็แอดเขาบอกได้เลยเด้อค่ะว่าผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็คือฝากไว้นำแน่เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวแอดสิถิ้มเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปเด้อค่ะ แอดไลน์เข้ามาแอดก็สิมีแนวทางดีๆเด็ดๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปลุ้นกันเด้อค่ะ ค่ะ หรือว่าติดตามแอดได้จากทางช่องสาวหนองคายชาแนลเด้อค่ะ ค่ะกะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ